มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดการเลย อาจารย์หัสดีพระลมหันละบอกผมจะกินไหม ยืนไม่ให้ไปเลย
บ่เชื่อไผบ่ซื้อของผู้เดียวโอ้ยไป ให้ผู้เดียวก็สร้างวัดแต่ของเป็นผู้เดียวเอานะ อันนี้ก็จะ ฟังสองคนแล้ววะ อาจารย์จิกจาใส่หมู มันก็สิพอดแล้วว่าเศร้าก่อน ไปบ่อยากเศร้าได้มีแฟนใดเศร้าจริงๆ พ่อใหญ่ล็อกซะเลย เอาซื้อขออย่างเดียวเลย โอละนอ แล้วสาธุสาธุ สาธุโกกุสันโธโกนาคมาโน กัสสะโกโคตโมสีอริยเมตโยล้วนเตนอพุทโธจงมาปกมาบัง จงมากังมาเรียมยำลำ ก่อน โอ้ยละนอ แล้วสาธุสาธุ สาธุโกกุสันโธโกนาคมาโน กัสสะโกโคตโมสีอริยเมตโยล้วนเตนอพุทโธจงมาปกมาบัง จงมากังมาเรียมยำลำก่อน โอ้ยละนอ แม่นบาเดินนายก็สาธุเด้อสาธุเด้อข้าจะย่อมือไหว้ถวายคุณผู้ทานคุณอาจารย์ข้าจะยกใส่เก้าถวายไหววางเสียนเพียนขันหาคู่บาสอนบอกกับทั้งพุทธด่างนามบูชาหนอเน้นและแขนโตตั้งลำแสดงขันแข่งนอพอนอในคณะมือนี้ไปลำแย่งแข่งขันโอ้ป้องนั่งกับตัวแกงเพียงพอสาธุเด้อยังผมย่อมือนบใส่หัวตัวตนมนต์สรีรังได้รับมากลุ่มเรียมสาธุเด้อมาเยี่ยมแทบข้างทุกขายาไลทุกสิ่งใดช่วยชีวิตผมทั้งเทวาแต่งดาดาวจ้องใส่ห้องห้องเทียนไตเพียนเสียนเลียนลำผู้ขาน้ำมือนี้จะดีขางามไก่แก้วแก่นไทยรัตนาทางสามสาธุเด้อยังผมขอวิ่งวอนนอนตัวตนนอนจอมใจเจ้าผู้บาสอนสั่งขอให้มานั่งใกล้ย่ามข้าหน่อยว่าก่อนย้ำข้าป้อนไปออกทาว่าแกนย้ำข้าป้อนไปออกทาว่าแกนออกจังหวะน้ำแค้นแน่นดีคือก่อนสาธุเด้อย้ำผมทบขาย้อนน้ำแค้นมันของมีทำน้องที่ต้องฟังเร็ววันหูบาดเจ้าสุบอกหูว่าวันเดินลำก่อนเพื่อนว่าไปมันของมีทำน้องซับสวยฟังกันมวนซื่นพ่อแม่พี่น้องฟังเร็ววันหูฟังเร็ววันหู เดินอีกก่อนหนึ่งหมอแคน แม่นว่าเดินนายคนเกิดมาคนเกิดมาโลกาโลกนี้คนเกิดมาโลกาโลกนี้โบราณคนตามีเดียวแน่นเกินการบ่อยากกินอยากฆ่ากับพักพี่น้องได้น้องขอบว่าความตามีมากันมากลางตัวของผมจักสิเพ่งไว้ยังน้ำตัวผมมาบ่จักไปสั่นฟ้าบ่นอคนเฮาอุกน้ำเขานี่ผู้แพงผู้พักอุกน้ำเขานี่ผู้แพงผู้พักมีปานใดบ่คักปานใดบ่พอคนเฮานอเกิดมาในโลกคนเฮานอเกิดมาในโลกบัดเอาไปเล่นบอกไปเล่นไม่แท่งบอกพระเด่นลายพาโลเบิดไปโอสันนอพอนอกก็มีแต่ไหลเตลังลงเลยเพียงอย่างบัดไปทางที่ละหาสถานกะย่างบาท่านมาคนเฮาหากจางอยู่ความจริงคนเฮาหากจางอยู่ความจริงแม่นสิจ้างแม่ยิงลำวงหลายเติบไปซื้อเกิบมาใส่แล้วก็เพลงตังปั่นแหงคนเฮาพอใหญ่เป้าน้ำผมและจังสี่สาไข่มีเงินหลายสีไปเฮ็ดหยังผมมาเบิดจากเกงห้องก็ไปซื้อผ้ามานุ่งมาทรงนอกจากขันม้วนที่มันเหลือถุงก็บอกกินบ่ใช่ไปซื้อต้มไก่ในกระมังสุราต้มไก่มาแล้วไปเคียนคู่บานแม่จักถวยเพิ่นจังว่าม้วนมันเหลือกระบวยไปมาใส่เป็นดันดันตาเห็นสาววันนี้วันจองกองน้องเอ้น้องนางสุราละลองลงเลยเพียงสีหักอยู่ดีคนเฮาพอใหญ่ ข้าอยู่เด้คนเฮาหัวใหญ่กินสุราต้มไก่ของมันมีหวานแพงสตางไว้ไหลมันทุกเพ่งสตางไว้ไหลมันทุกนอนก็ได้เตลุกก็ได้นอนที่ย่านจะเขามาตีมาจกมาสอบเพิ่นยังมาห้าละเสือความบอกผมนี่เด้อลุงเพิ่นยังมาทางกับกินใส่พุ่งนั่นดีนั่นดีตายไปเร็วพี่น้องกับพระเสริฐเพิ่นมาไปรุนทางไปเร็วคุณไม่ได้บุญท่านไปเร็วคุณพอได้บุญไข่กว่าต่างนี้แล้ว ที่สิบ่ใจบ่กินสิมีเต็มแผ่นดินกับบ่มีคนยอมผู้ลังคนกับบ่มีเงินล้านเงินเศษเงินหมื่นเบิ่งเพิ่นเสื่อนแล้วว่าเพิ่นมีหลายบัดหาตายดับจิตใจขาดจักสิได้รักบาทเนดอกไปนำเบิดยังเก่งเขานั่นแล้วก็กำเอามาใส่ปากผู้เพิ่นตายมิจะนอนนากลาก อากลากเม็ดมีจริงเมื่อก็อยากให้กินเทได้บาดบิดมีน้ำอบแล้วก็เอาไปซิดใส่ทั่วกายาแต่เฮายังแกสิอยากให้ท่าน้ำมันน้ำมูกท่าก็ให้เตลูกปุ่นทั่วเขาท่าย่ำเฮาตายมีแนวไหนก็หาของกินของอยู่หอดพวกหมู่บ้านไกลเฮือนไกลพากันไปทางน้ำทุกหนาผู้ละ10ละ5 8 บาทหนึ่งหรือสองโคมีเขามีของงออย่างอหวานไปไอ้ท่านผู้โมลังหน้านี่ละเด้อนี่เอาเด้อเอาสาของเฮาเอาให้เก็บกำเอาไว้ดังดีดังทั้งของเฮานั่นก็คือหาสตางจำเอาเด้อหมู่ผู้เพิ่นตายมีแต่นอนอยู่คู่เท่านั้นละแม่นอนเอเล่ก็บ่จริงบ่ปากนอนเอเล่ก็บ่จริงบ่ปากแม่นที่ไปเอาสากมาใส่จักกูก็บ่ปากพี่ตูกะแนวใจแน่นโดย่ำเฮาตายก็เป็นตาสบายอยู่ดอกเนาะแม่มีผู้หามผู้เฮอยู่ดอกบาดไปแต่หากว่า ไปหอดกองไฟกองค้อนภาษามิตรวาธรรมา ธรรมาตอนนั้นผู้บาเพื่อให้กุศลธรรมาธรรมหมอผู้ล่างคนสะบัดว่าเพื่อนบอกให้เฮาบุญสับบันผู้ล่างคนสะบัดว่าเพื่อนหยันอยากให้เฮาแก่ขึ้นจังได้ยาแม่เอ้ยผู้เพิ่นตายพิจารณาแก่แพ้ตั้งแต่เมื่อวานแม่นสิเอาของท่านถึงเขียนไปให้บ่อยากได้แนวว่าคนตายโอ้อยากได้แนวว่าคนตายมิตรไฟสีใบนั่งแค่กี่คนเห็นแต่ควันคูนคูนขึ้นฟ้าเห็นเราหอดลูกตูแล้วก็หอดเมียเขาแหงไปไฟเห็นไฟใหม่เฮาแล้วดับดีเห็นไฟใหม่เฮาแล้วดับดีไผก็พากันเองฮ้อนบนอยู่เป็นจังสันได้ผู้แนวว่าคนตายย่ำเฮาย่างให้ก่อทำท่านไปทางหน้าพระโคดมสนสัญญาสิลืมแท้แท้คือแก้วโดยสาม โดยสามแท้คือแก้วโดยสาม เศร้าแล้วครับเศร้าเหี่ยวเซบอลแล้วครับ เศร้าแล้วครับเศร้าใส่แป้นเปิดแล้วครับ เศร้าแล้วครับผมเศร้าค่อยแขนดอกครับอู้อยู่บนกัน เศร้าดีนะครับ
เจ้าใส่แผ่นเพื่อดีๆตัวละโอ้
โอ้ย โอ้ยจริงครับ บอกกันเตือนอิดจังสั้นจังสั้นก็จะใช่อยู่นะ อันปีนี้ตัวนี้มันเป็นของกล่อง ทั้งหาจังมวนมวนประจักษ์แต่ว่า จะให้ปั๊บให้พอมันมวนนะ แม่นบ่มันเป็นของกล่องย่างบอกว่ามันเวลาลำสานะ ให้มันต่อเวลา ย่ามพอล่ำให้เจ้าปั๊บให้มวนที่สุดในโลกเลยย่ามไม่ใช่แปลนล่ำจะแค่จังได้ก็เฮ็ดก็บ่ได้ว่าได้
คอยก็บ่ได้ว่าเลยคอยร่ำมวนอยู่เลย เจ้าก็ตีโน่นตีนี่ตีอันนั้นก็ตีอันนี้ตีบ่แห้ง
ตีไปเนี่ย
ดี
เราบ่มีเบ้าซ้ำกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักเทียบกันก็ยังเดา คอยปากคอยเว้าคอยเดามันสิคอยเขาเองมัน คอยปากคอยเว้าคอยเดามันจังสิคอยมีแห้ง <laughs> ก่อนอื่น10 นิ้วกับผมหมอลำหัสดีกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์พระเจ้าทุกรูปทุกองค์และกราบคารวะแทบเท่าทางครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าภาพเพิ่นเจ้าการเจ้างานพี่น้อง บ้านดอนโยงของเฮาและบ้านไก่ชิดติดกันบ้านไก่เรือนเคียงบ้านไทยบ้านลาวที่มานั่งให้กำลังอกกำลังใจเกเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเกหมอลำหมอแค้นซึ่งเป็นการสร้างงานทำบุญของคุณพ่อคุณแม่ได้สร้างงานทำบุญขึ้นมารักษาไว้เป็นประเพณีอันดีงามได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาไปหาผู้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกข้างหน้านั่นคือผู้ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นสังขารของคนเป็นของบ่เที่ยงมั่นหมู่เขาไปขายข้างทำงานประเภทอื่นแต่ยังขึ้นสู่บ้านเห็นหน้าว่าพบกันส่วนว่าท่านจากไปบ่มีกลับเหลือแต่ความทนทุกข์ว่าอาจคันลาหน้าได้ความเสียใจความแค้นแสนทนจนหอบเศร้าเหลือแต่ลูกและเต้าพ่อได้ดอกเบิ้งต่างจักทำบุญก่อสร้างให้สมเกียรติศักดิ์ศรีมีหรือจนทนทุกข์สิเหตุน้ำจนสิ้นบางมองนำสร้างบุญสร้างน้ำทำบุญหาพ่อหาแม่หาบ่พ่อขายดินดอนขายบ้านขอแต่ดวงวิญญาณของท่านให้ถึงที่พ้นจากโลกน้อยนี้ให้ถึงห้องกองสวรรค์ เพิ่นสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาบุญปาศาสตร์เพิงผาศาสตร์เพิง เกินอันเดียวกันนะพี่น้อง ผาศาสตร์เพิงผู้ใดสร้างก่อนพระเฮ็ดก่อน พญาลินเฮ็ดก่อน เฮ็ดอยู่บนป่าไม้เร่ไร่เพิ่นว่าข้าวพระศาสดามาพักอยู่หัน ในข้อนั้นมีสัตว์มารักษาเพิ่นสองตัวลิงตัวหนึ่งสร้างตัวหนึ่ง ลิงท่าน เพิ่ง ท่านในเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นรับของเพิ่นรับของลิง รับแล้วลิงดีใจ เต้นก็เต้นบ่โล่งโค้งเข่งไปงาย่างของเก่างาย่างนั่นทึ่งเนาทึ่งหลอกทึ่งตาย พญาลิงทลายตกลงพื้นแผ่นผู้ดาบถือแผ่นแปะผลเปิดก็เลยตายได้ไปเกิดสวรรค์ย้อนพ้นทางห้องถึง ใส่ซื้อลิงตัวนั้นว่ามะกะตะเทวบุตรโอ้ซื้อลิงก็ได้ อ่ะ คนเฮาเกิดมาหูจักแต่มือเกิดผู้หูจักมือตาย เกิดมาบ่ดนกะเฒ่า ท่านเฮาเดาแน่จังสี่พระว่าเสียแอวเนี่ยว่า สังขารคนปัดเปลี่ยนหมุนไปเรื่อย อุปมาผลใหม่สุขหลายๆก็ต้องลนคนเกิดดนก็ต้องเฒ่าพ่ายท้ายก็แม่นตาย เมื่อนี้เพิ่นตั้งกองบุญขึ้นมาเจ้าภาพเจ้าการเจ้าเพิ่น ไปหาแนวเสียบทองสลองงานให้มันมวนในค่ำคืนวันนี้ได้เกมอลำก่อน มอลำก่อนเสียวแผลนอไฟขวมไฟหงายไฟขวมได้เกผมหัสดีบุญเชิดหัสดีผู้สูงสูงข้อขาวคันบางตั้งตั้งเตี้ยเตี้ยท้องส้นส้นด่างแง่แง่มือปุ่มปุ่มหน้าตึงเลืองเครื่องหาปักสมไถดังไก่แม่แม่นี่ตัวปลอม ตัวจริงเสียงจริงต้องสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั่วปักสูงขาวหน้าบาดเป็นหัสดีตัวจริงเสียงจริงสีมาล่ำประคับประคองฝ่ายทั้งเทิงฝ่ายจัดจริงจา ประคับประคองงานพองานแม่ได้คำขึ้นว่านี่ฝ่ายหงายเด็กแกคุณแม่ท่องแปดพันบุพผา จะพาลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนบันนี้มันหางเครื่อง สี่สามสี่หาคนตั้งห่างคือลูกศิษย์ลูกหาเพื่อน แล้วก็ได้เปรียบหมู่เพราะว่าเราบ่หาเตาหางเครื่องแค่หางเครื่องแกงตัวกับงานเพราะว่าเป็นมาเป็นนางล่ำเฮียนล่ำเฮียนล่ำเป็นล่ำล่ำเป็นล่ำสุดตึงห่างเป็นล่ำล่ำเป็นก็มีล่ำเป็นแนวบ่เป็นแนวบ่เป็นนั้นไผบ่เป็นก็เอาผัวเราว่าใครว่าจะเป็นในแม่ใครจะเอาของเขาว่า โอ้ยนั่งกันมาใหม่วัดดีค่ะอีหลาวัดดีจ้าเนี่ยวัดดีคนใหญ่เนี่ยท่านเนี่ยน่ามาใหม่เฮ้ยมีไอ้ต้นมือให้กำลังใจลูกหลาน มาใหม่ มาใหม่ก็เริ่มใหม่แล้วบัดนี้เขียนโอโลนอให้ใหม่เริ่มใหม่ ถ้ามันบ่เป็นไปหาข่อยเอาเฉพาะผู้หญิง
หางเคียงแท้ๆในแปลนแล้วก็จ้างมาอยู่ แต่มันใจเขินๆแล้วว่าบ่มักเลยก็ไปนั่งอยู่หันผู้บ่าวแต่มายัดนมหันยัดอุ่นยัดที่ไม่ใช่แปลนจะได้แล้วเขาก็ไปนั่งเลี้ยนแถวเขา เขาจะเอายัดที่เว้ย
โอ้ยเป็นบาปเขาสิญาแต่ก่อนยังบ่ญาติเนาะ
เราม่วนมาก่อน เราว่า
หมอลำ ทั้งสองหมอลำเสียบซองสลองงานพองานแม่นะครับขึ้นวันนี้ได้เกมหมอลำก่อนเตโพเตเวเฮานั่นล่ะแก้มดวงเดียวหมอลำพ่อหอยเตประยุกต์ใช้ดนตรีให้พี่ให้น้องเป็นตามยุคตามสมัยเขาเจ้าคิดกันก็คิดไปตามเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ คันมาฮอดมาถึงจึงสี่แล้วให้ถือว่าบุพเพสันนิวาสวาสนาชะตาเฮาเคยสร้างน้ำพระบุญความพ่อความแม่ความพี่ความน้องแต่ศาสตร์กี่ศาสตร์ก่อนจังได้ร่ำเสียบซองสลองงานพ่องานแม่เมื่อมาหอดมาถึงกับบ่มีแนวฝากแนวตอนนอกจากเสียงร้องเสียงล่ำเสียงแค้นและพรอันประเสริฐพรอันเลิศขออวยพรใช่ทุกท่านที่มานั่งฟังล่ำในค่ำคืนวันนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญสาธุเด้อเลี้ยงลูกยิ่งไก่ให้เต็มผ้าง่าย เลี้ยงลูกชายให้เต็มผ้าเขาเลี้ยงในเร็วให้เป็นเจ้าเป็นนายมีเงินเดือน หลายตุ่มพ่อตุ่มเม เรียนหนังสือให้จบปริญญาเอกปริญญาโทได้เป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลได้เป็นผู้จัดการอันเงินเดือนมากมากอันความทุกข์ก็อย่าได้ความไม่เจ้าอย่ามีอายุนั้นให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮายืนยาวหันพันปีเจ้าจะได้ผู้ร่วง วันนั้นท่านพุทธความเกียงเสมอดำเจ้าดังทอง สุขขานั้นให้ท่านสุขกายพร้อมสุขใจผู้สู่บอนกินเลือนอนอ่อนเนื้อนังนินยาสิยันมาละนั้นปานว่าเห็นแจกลานลมผ่านอย่ามีหวยผู้ฟังลำเด้อผมหัดสดีนี่ขอไหวพรใจ ไล่ตามแต่น้ำทานละคำบานบานอารมณ์น้อยลอยตามเสินไปเวินเวิน เด้นอเอื้อนเอาผงแม่ป่าอาด้วยผู้นั่งฟัง ท่านจึงตั้งเอาผ้าค้อนสวรรค์อันสำคัญมิ่นมีอ่อนหมอบพรถวายมวนมวนที่มันเหลือห่างกำลือเว้นให้หนีห่างสิ่งบอดีเสนียดให้หนีเป็น แม่นห่างจริงเด้นอ โอ้ เวนอโอ้ย โอ้ย สาธุให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงไม่ใหญ่เขาคุยกันอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอายุมันคนยืนอยู่ได้ร้อยกว่าปีเด้อแม่ใหญ่เฮาเด้อสาธุสาธุสาธุโอ้ยแม่ใหญ่พนมมือสาธุเพิ่นได้ร้อยกว่าปี จะเป็นกีเจ้าของ สร้างเป็น พ่อใหญ่เฮาผู้ให้เงินรางวัลคือกัน ผู้ยางมันนะฮะเขาสิซื้อเราเขาตั้งซื้อเราเอามาพอพี่กับโจ๊กตัวไปรอดอะไรหลายเป๋า เขาท่านไหนแล้วโมจะก่อนจะผู้ยิ่งก่อนโม
อ้ายคือบ่ให้น้องไง
อายุอายว่า โอ้ยไปหาร้อยเอาไปไม่ใช่เสียให้มันบ่มีก็ไปแตกก็ก่อนน้ำมือไม่เจ้าภาพก็ได้หลาย
ใบพัดก็มี ใบพัดแล้วน้องสินะ
ครับครับโอ้ดีๆนี่แห่งที่พอสุขภาพแข็งแรงค่อยแข็งคนละเศร้าหาตัวเด้อพอเด้อสาธุ
รู้จะเอาคนละ
ยังว่าท่านแตก <laughs> ที่จะไปท่านเลยเอาเลยผู้เฒ่ามีเงินเดือนเนาะเอานั่งคนกี่ที่กี่ทีได้เก็บไปเก็บไปเก็บไปความวันที่หนึ่งก็16ผมซื้อนี่ <laughs> ผู้เฒ่ามีเงินเดือนบ่คือสมัยแต่ก่อนนี่แต่ก่อนเฒ่ากับเฒ่าซื้อได้เฒ่าตะกี้แต่ก่อนบ่มีเงินเดือนเนาะ60 ปีกับ60 ปีไปซื้อๆซุมื้อนี่60 ปีว้าย59กว่าๆเนี่ยเขาก็ส่งอบตเขาเจ้าส่งซื้อไปเตรียมเอาเงินเดือน จะได้7ได้8เลย ได้ไหม มือรับก็มือเฉพาะเสียง ให้ยืมได้ป่ะใส่ทกส อามาแค่นมาเดินก่อนทั้งสั่งย่องสันทางพระพ่อพระแม่ผู้เหตุบุญเป็นบุญหาผู้ตาย ผู้ที่อุทิศกุศลส่วนกุศลไปให้เดินก่อนย่องสันทาง แม่นว่าเดินนายจะฟังเอาถอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเอาถอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเมื่อก่อนยกยองฉลองบุญซึ้งเสริญมือนี่ลืมหน้าแม่ทำบุญมือนี่ลืมไปหน้าพอทำบุญสาธุหลวงหลายกายกองน้องหล่นตนทางเอาพันละดาเนี่ยมิงตนทางเอาพันละดาเนี่ยมิงเสียงข้าบวนลูกเต้าไปเขาหอมหอมน้ำเด้อแม่เด้อนาป้าดีเลือดหลังเจ้ลูกลำมาโดนเพิ่นจังมาเป็นกุศลภูมิท่านนาคนที่ทำได้ใจใส่ยิ่งมายิงจังตั้งต่อก็เป็นบุญหุ่นได้ไปเรื่องเรื่องทุกสิ่งเบื้องขบวนเครื่องทำบุญทุกสิ่งเบื้องขบวนเครื่องทำบุญเป็นหมอนหมุนลิงไล่ศาสนามีพอขันจองทางทางมหาท่านลืมโมจองทางสามหาท่านลืมโมเป็นขันหมากคำผู้บริขารบาปจองของล้วนสู่อ่านมาไก่นั้นล้วนเดบีบีป่าไก่นั้นล้วนเดบีบีของดีดีเป็นดวงก็ดีเพราะรุ่งเราสุดแต่ว่าเป็นกองมั่งทางไปเจ็บใจหนองเป็นนอกนับว่าเล่าดีหลายพิสัตถ้าแกกาไปหาได้สู่แนวชวนโจแก้วยังโอโอไตไฟเสียลงทุนถึงพอเล่าพอดีอีกตอนนึงกับพี่แดงแนวงามล้วนสมควรคาคาพาสังคาพาทุ่มทุ่มไว้ใส่เครื่องที่ใส่ในระหว่างทำทาน เครื่องที่ใส่ในระหว่างทำทานเด้อแม่เด้อเป็นอาหารความกินไปได้เงินเป็นดังเบิดยังนั่งเงินข้ามบ่ได้จงสมเราเป็นผู้กว้างไปขวางบาทผูนาสัทธากะมาใจใส่คือเป็นสัทธากะมาใจใส่คือเป็นแดนอยู่ในโลกนี้ผู้ใดสั่งบ่คือเรื่องที่ซื้อรถจากาสูงสูงฝูงนั่นละฝูงที่เอามาท่านบ่สั่งนี่นะเก้ไปเด้นอมาขอย่อมือส้มเสียงงานผู้ใดก็บ่ดีคือเดาแดงแดงไฟนั้นละใส่จะยังแกงแกง แกงแกงใส่แต่หลอดนีอ่อนหูตาคนส่องใส่ไม่เกี่ยงเป็นซะอย่างปากขอไปเล่าเตรียมตวนที่จะมาดีกะดอแต่น้อยดีพอคุณมุดมากนั้นแล้วก็บุญมานี่แต่ลูกเที่ยวไปพบเปิ้นแต่มายังบ่จบเงางามเงางามดังพระคุณทำไม่ใจของเราใส่เทพพันเท แล้วก็มีแต่แนวเรียบร้อยไปของของงานท่านมาหันก็ไม่แก่นเปลี่ยนเสาท่านมาหันไม่แก่นเปลี่ยนเสาบอลที่เอาหมอลำโดยตีวีก่อนเป็นตาอ่อนซ้อนด้วยดอมเหล่าโอ้โห นอแม่เล่าเดี๋ยวขอรักไว้เตรียมผลสู่เชิงมึงอันนั้นแล้วก็เบิ่งอันนี้เปลี่ยนที่งามตาหาของท่านมากกะใจมาได้สาธุเด้อคนผู้ให้คือเจ้าแม่ท่านแต่ก็ได้อยู่บนพระลาซอยโยสู่ให้ห่างนี้ขอให้ท่านมีแค่ความทุกข์ขอให้ท่านมีแค่ความสุขอันตรายไพ่ถูกสิ่งใดจะมาไกลโรคข้าไก่วัดไอ้พยันทางสมุยไพ่เบียดเบียนไปเบียนบอกอย่ามีเกิดชาตินี้ท่านปรารถนายังปรารถนาเงินทางหมู่ไว้สรรสร้างสาธุเด้อขอให้นำมากัง มากังมาบังมาเรื่องให้ศรัทธาพี่น้องสบายบางอยู่เกษมเกษมสบายบางอยู่เกษม เท่าแต่นอเมียเฮา เท่าแต่นอเมียเฮา ผู้เท่าทนอเมียเฮา เมียเท่ากับเมียเท่าเมียเท่าทุกขีมันเนื้อมันเครือเก่า ผู้ใดผู้จักว่าเมียเจ้าของเขาให้หาเอาเมียใหม่ เมียเอ้ยเมียน้ำมาซักมาเสียน้ำขังน้ำแมว หาหาเหรียญหาแก้วเป็นหมูเล็กแมวและเป็นหมูเล็กน้อยเอามาหาบาทเขา เอาละว่าเอาบาทเขาน้ำนี้ถึงว่าหูพออยู่นี้เราถึงว่าหูพออยู่
โอ้ว่าลำขืน
ไว้เป็นคนสั่งตัวคน ถ้าถึงมาเมื่อจะเอาอยู่แต่ว่า